หนึ่งถ้วยชาภรรยาชั่วชีวิต บทที่หก งานเลี้ยงปีใหม่ที่บ้านสกุลอันก็คืองานเลี้ยงรวมญาติในสายตาของอันเพ่ยหลิง ญาติสายรองทั้งหมดจะมาร่วมงานเลี้ยงที่บ้านของนางซึ่งเป็นครอบครัวสายหลัก บิดาของนางมีพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่อีกสี่คน สองคนเป็นสตรีจึงมีเพียงครอบครัวของฝั่งบุรุษเท่านั้นที่มาร่วมงานเลี้ยง กระนั้นก็ยังมีครอบครัวของปู่รองและปู่สามมาร่วมด้วย ทำให้มีคนตระกูลอันเกือบร้อยชีวิตมาร่วมงาน บิดาของนางเป็นบุตรสายตรงจึงได้สืบทอดโรงน้ำชาอันผิงในขณะที่ทายาทคนอื่นในตระกูลจะได้ดูแลกิจการอื่นแทน เช่นไร่ชาหรือโรงอบใบชาซึ่งกิจการเหล่านี้ล้วนไม่ใหญ่โตหรือมีชื่อเสียงเท่าโรงน้ำชาอันผิง ดังนั้นนอกจากสายตาชื่นชมแล้วบิดาของนางยังได้รับสายตาที่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาด้วยเช่นกัน เนื่องจากคนเยอะบ้านตระกูลอันในวันนี้จึงแออัดคับแคบลงไปทันตา โต๊ะกินข้าวที่เป็นโต๊ะกลมตัวใหญ่แบ่งกันนั่งตามครอบครัว อันเพ่ยหลิงต้องนั่งร่วมกับบิดาอันฮูหยินและน้องสาวน้องชายอีกหกคน ระหว่างกินข้าวมีญาติหลายคนเดินเข้ามาทักทาย ไต่ถามข่าวคราวของบ้านสายหลัก และส่วนมากเป็นเรื่องการมั่นหมายของอันเพ่ยหลิง เพ่ยเอ๋อช่างมีวาสนานัก เพ่ยเอ๋องดงามเพียงนี้ใต้เท้าเยี่ยนจะไม่หลงรักได้อย่างไร เพ่ยเอ๋องดงามได้แม่ฉลาดได้พ่อ บุรุษที่ดีย่อมมองออก พี่ใหญ่ช่างน่าอิจฉานักได้บุตรเขยไปขุนนางใหญ่ คำเยินยอที่เข้ามาไม่ขาดสายทำให้อันเวินฟูยิ้มแก้มแทบปริหน้าบานจนไม่มีอะไรทำให้รอยยิ้มของเขาหุบลงได้ แม้แต่คำกระแนะกระแหนจากอารองของเขาที่ต้องได้ยินทุกปีใหม่ จะเป็นอารองเองที่กลับไปด้วยความฉุนเฉียวเสียเองเพราะไม่อาจยั่วโมโหหลานชายได้ ปีนี้อันเหวินฟูมีความสุขเกินกว่าจะสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเขาจึงเลือกที่จะปล่อยมันไปง่ายๆ ทว่าคนนั่งร่วมโต๊ะอย่างอันฮูหยินและอันอุ้ยหลิง ที่คนแม่หน้าหมองคล้ำลงส่วนคนลูกก็หน้าแดงก่ำขึ้นเรื่อยๆ อันเพ่ยหลิงสังเกตเห็นหางตาของมารดาเลี้ยงที่กระตุกเป็นระยะแนวกรามที่แข็งเกร็งและมือที่กำตะเกียบแน่น น้องสาวตามมารดาของนางก็ไม่ต่างกันนักเพียงแต่นางเก็บอาการไม่เก่งเท่าผู้เป็นแม่จึงแสดงความขุ่นข้องใจผ่านทางสีหน้าอย่างชัดเจน อันเพ่ยหลิงก้มหน้ากินขนมต่อโดยทำเป็นมองไม่เห็นในใจภาวนาให้งานเลี้ยงนี้จบลงโดยเร็ว ทว่าไม่ทันไรก็มีญาติอีกคนเดินเข้ามาทักทาย ข้าได้ยินว่าเพ่ยเอ๋อได้มั่นหมายกับตระกูลเยี่ยน ยินดีด้วย ปีใหม่ผ่านพ้นไปหิมะแรกของปีก็ร่วงหล่น เยี่ยนหยุนกลับไปทำงานต่อที่กรมอารักษ์ในวังหลวง สหายเก่าเช่นตู้หลงเซิงก็เข้ามาทักทายในทันที เยี่ยนหยุนสหายข้า เย็นนี้เราไปหาสุราเลิศรสดื่มกันเถอะ ดูจากภายนอกตู้หลงเซิงเหมือนบัณฑิตทั่วๆไป เขามีรูปร่างผอมแห้งเตี้ยกว่าเยี่ยนหยุนหนึ่งคืบ แต่ก็นับว่าเป็นคนสูง เขามีผิวขาวและตาชั้นเดียว เสื้อผ้าหน้าผมสะอาดเรียบร้อย แต่ความจริงแล้วตู้หลงเซิงเป็นนักเลงสุรา ไม่มีคืนไหนที่เขาเข้านอนโดยไม่มีไหสุราในอ้อมกอด ตู้หลงเซิงเคยพาเยี่ยนหยุนไปเลี้ยงฉลองตั้งแต่วันแรกที่กลับมาถึงเมืองหลวง เขายอมไปเพราะเห็นว่าไม่ได้เจอเพื่อนรักมานานถึงสามปี แต่หลังจากนั้นก็ไม่ยอมไปตามนัดอีก ถ้าเจ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อ ก็จงอย่าไป ตู้หลงเซิงทำหน้าราวกับถูกทำร้ายจิตใจอย่างแสนสาหัส ข้ายอมมีชีวิตแค่ชั่วสั้นๆบนโลกใบนี้ แต่จะไม่ยอมพรากจากสุราอันเป็นที่รักของข้า เยี่ยนหยุนกรอกตาใส่อีกฝ่าย ก่อนเดินเข้าห้องทำงานของตนเอง นั่งลงที่โต๊ะเขียนอักษรเตรียมอ่านเอกสารกองใหญ่ ตู้หลงเซิงเดินตามเข้ามา จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปนั่งตรงที่ว่างบนโต๊ะ แล้วเจ้าจะแต่งงานเมื่อไหร่ ปีนี้หรือว่าปีหน้า เจ้าพูดเองว่าข้าคงจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน เช่นนั้นข้าก็อยากจะเห็นหน้าลูกๆของเจ้าก่อนตาย ข้าไม่ได้จะแต่งงาน เอ้า แล้วคุณหนูใหญ่อัน คู่มั่นของเจ้าเล่า แค่คู่มั่น ข้าไม่คิดจะแต่งกับนาง ไอ้ยา ดูปากเจ้าสิ นางมาได้ยินเขาเสียใจแย่ ตู้หลงเซิงกล่าวพร้อมกับเอามือตบเข่า นางไม่เสียใจหรอก หืม ข้าเริ่มสงสัยแล้วว่าการมั่นหมายของเจ้าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าที่ข้ารู้ เยี่ยนหยุนจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้สหายฟังคร่าวๆ เขาไม่คิดจะปิดบังเรื่องนี้กับตู้หลงเซิงอยู่แล้ว พอเล่าจบคนเป็นสหายก็เบิกตาโต ไอ้ยา แน่ใจหรือว่านางไม่ได้รักชอบเจ้าจริงๆ เยี่ยนหยุนพยักหน้า นางบอกข้าเอง ซ้ำยังตอบไวยิ่งนัก ตู้หลงเซิงคิดว่าตนเองตาฝาดไม่เห็นสหายเหมือนตากระตุกน้อยๆ สรุปแล้วเจ้าก็เลยจะหาสามีให้นางหรือ ถูกต้อง แล้วเจ้าหาได้หรือยัง เป็นใคร ยังหาไม่ได้ ข้าก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี จะว่าไปก็ผ่านมาหลายวันแล้ว แต่เขายังไม่รู้ว่าจะคัดกรองชายหนุ่มให้อันเพ่ยหลิงอย่างไรดี ในหัวนั้นสับสนไม่น้อย มองเห็นชายคนไหนก็รู้สึกว่าไม่ดีไปหมด เช่นนั้นข้าช่วยเอง ให้ข้าช่วยนะ ตู้หลงเซิงกล่าวอย่างกระตือรือร้น เยี่ยนหยุนเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง เจ้าไม่มีงานต้องทำหรือ มีแต่ไม่อยากทำ คำตอบหน้าตายของตู้หลงเซิงทำให้เยี่ยนหยุนหลุดหัวเราะก่อนจะตอบไปว่า เช่นนั้นก็ตามใจเจ้า ตู้หลงเซิงทำงานให้เขาได้รวดเร็วยิ่ง เร็วกว่างานอาลักษ์ที่เป็นหน้าที่ของเขาเสียอีก ส่วนบุรุษที่เขาเลือกมาล้วนแต่ทำงานในกรมอาลักษ์ ตู้หลงเซิงให้เหตุผลว่าสืบประวัติได้ง่ายกว่าคนนอก ซึ่งเยี่ยนหยุนเองก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร ตู้หลงเซิงจึงพาสหายแอบย่องไปดูชายหนุ่มคนแรกที่เขาเลือกไว้ ซึ่งชายผู้นั้นกำลังกินข้าวอยู่ที่โรงครัว ตู้หลงเซิงและเยี่ยนหยุนเลือกนั่งโต๊ะที่อยู่เยื้องมาด้านหลังเขาเล็กน้อย คนแรกเป็นขุนนางขั้นเจ็ดมาจากตระกูลกัว รูปร่างหน้าตาอาจจะธรรมดาแต่นิสัยสุขุม อายุก็ยังไม่มาก ที่สำคัญมารดาของเขาเป็นคนมีเมตตาสะใภ้ทุกคนยังเอ่ยปากชม เยี่ยนหยุนพิจารณาเพียงครู่ก็ส่ายหน้า ทำไม เขามีปัญหาอะไร ตู้หลงเซิงขมวดคิ้ว เจ้าดูมือเขา ตู้หลงเซิงจึงมองตามเยี่ยนหยุน ก็เห็นว่าตามซอกเล็บบนนิ้วมือทั้งสองข้างของหนุ่มตระกูลกัว เลอะหมึกดำ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นปัญหาอย่างไร มือเขาเลอะแล้วอย่างไร มืออารักษ์ทุกคนก็เลอะหมึกกันหมดอยู่แล้ว ไม่ใช่ตอนกินข้าว พูดจบเยี่ยนหยุนก็ยกมือตนเองขึ้นมา ก่อนจะยกมือของตู้หลงเซิงขึ้นด้วย หรือตอนไหนก็ตามที่ไม่ใช่ตอนที่กำลังทำงาน แค่หมึกที่เปื้อนมือเขายังไม่ล้างให้สะอาด จะไปมีปัญญาดูแลครอบครัวได้อย่างไร ตู้หลงเซิงมองสหายเอ่ยเสียงแข็ง ดวงตาหรี่ลงอย่างไม่ใคร่พอใจ เขาจึงกระแอมไอกล่าวว่า ใช่ใช่ใช่ คนนี้ไม่ผ่าน ไปดูคนที่สองกันดีกว่า แล้วตู้หลงเซิงก็พาเยี่ยนหยุนไปที่ห้องเก็บฎีกาของกรมอารักษ์ พวกเขาซ่อนตัวอยู่ด้านหลังชั้นหนังสือ ลอบมองหนุ่มคนที่สองที่กำลังนำฎีกาเก็บขึ้นชั้น คนที่สองมาจากตระกูลว่าน คนนี้นิสัยดี หน้าตาก็ดี สุราไม่ดื่ม การพนันไม่ยุ่ง ฉลาด มีความสามารถ ไม่นานก็น่าจะได้เลื่อนขั้น แต่มารดาของเขาก็เอ่อพอใช้ได้ เยี่ยนหยุนเหล่ตามองสหาย อธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ มารดาของเขาเอ่อ ขึ้นชื่อเรื่องประหยัดมัธยัสถ์ เป็นคนงกสินะ เยี่ยนหยุนแก้คำ แต่หนุ่มแซ่ว่านจะเป็นสามีที่ดีมากเลยนะ ข้าบอกแล้วว่าเอาคนที่มีมารดานิสัยดี คุณหนูอันสนใจเพียงการมีแม่สามีที่ดี ส่วนสามีต่อให้ดีแค่ไหน ถ้ามารดาของเขาไม่ดีก็ตัดทิ้งไปได้เลย พูดจบชายหนุ่มก็เดินออกจากห้องไปทิ้งให้ตู้หลงเซิงยืนสาปแช่งเขาตามหลัง ตอนหาคนที่มีมารดาดีมาให้ก็บอกว่าตัวบุรุษไม่ดีพอหาบุรุษที่ดีให้ก็บอกว่ามารดาไม่ดี เอาใจยากจริงเชียว สองวันถัดมา ตู้หลงเซิงพยายามหาหนุ่มคนที่สามด้วยความตั้งใจ เพื่อหาคนที่ตรงคุณสมบัติของเยี่ยนหยุนเขาจึงขยายขอบเขตให้กว้างกว่าแค่ที่กรมอารักษ์ สุดท้ายเขาก็พบหนุ่มคนนี้ซึ่งเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอีกที วันนี้ตู้หลงเซิงจึงพาสหายรักมาที่หอสุราชื่อดังแห่งหนึ่ง คนที่สามมาจากตระกูลกุ้ย ตระกูลนี้เป็นตระกูลพ่อค้าที่มั่งคั่งเหมือนตระกูลอัน หอสุรานี้ก็เป็นกิจการของตระกูลกุ้ย หนุ่มตระกูลกุ้ยคนนี้เป็นบุตรคนโต แน่นอนว่าต้องได้สืบทอดกิจการต่อ นอกจากร่ำรวยแล้วยังค้าขายเก่ง รูปงาม ตัวสูง นิสัยดี นอกจากนี้มารดาของเขายังได้รับการยกย่องโดยเหล่าสะใภ้ทั้งในตระกูลและนอกตระกูล ให้เป็นแม่สามีดีเด่น นอกจากไม่รังแกสะใภ้แล้ว ยังรักเอ็นดูเหมือนบุตรสาวแท้ๆอีกด้วย ตู้หลงเซิงเล่าอย่างละเอียดทว่าเยี่ยนหยุนกลับถามแค่ว่า น้องชายของเขาแต่งงานกันหมดหรือยัง คนที่อายุเกินสิบหกปีแต่งงานกันหมดแล้ว เช่นนั้นเจ้าไม่สงสัยหรือว่าทำไมเจ้าหนุ่มแซ่กุ้ยถึงยังไม่แต่งงานเหมือนน้องคนอื่นๆ ทั้งๆที่คุณสมบัติโดดเด่นขนาดนี้ เออ ตู้หลงเซิงแหกตาของเจ้าดูให้ดีๆ เยี่ยนหยุนจับใบหน้าของตู้หลงเซิงให้หันไปทางหนุ่มแซ่กุ้ยที่กำลังยืนคุยกับแขกอยู่ที่ตีนบันไดด้านในสุดของร้าน แล้วตู้หลงเซิงก็เห็น เห็นเต็มสองตา ว่าหนุ่มแซ่กุ้ยกำลังชะไม้ชายตาให้ลูกค้าหนุ่มรูปงาม สำร้ายมือของหนุ่มแซ่กุ้ยยังอยู่ไม่สุขไต่เลื้อยไปตามลำแขนกำยำของลูกค้าหนุ่มผู้นั้นอีกต่างหาก นั่น ตู้หลงเซิงจนด้วยคำพูด พวกตัดแขนเสื้อ แม้สหายจะสรุปเช่นนั้นแต่ตู้หลงเซิงก็ไม่ยอมแพ้ ตัดแขนเสื้อแล้วอย่างไร เจ้าบอกเองว่าคุณหนูอันสนใจแค่มีแม่สามีที่ดีเท่านั้น หนุ่มแซ่กุ้ยเองก็เป็นคนดี แม้เขาจะมีจิตใจรักใคร่บุรุษมากกว่าสตรี แต่คุณหนูอันไม่ได้ต้องการความรักจากบุรุษนี่ เจ้า เจ้าตบหัวข้า ตู้หลงเซิงร้องลั่นด้วยความตกใจ ทำคุณบูชาโทษ อุตส่าห์ช่วยเหลือสหายอย่างยากลำบากกลับถูกตบหัวเป็นค่าตอบแทน ตู้หลงเซิง ชีวิตเจ้าชักอาภัพนัก หาคนใหม่ เยี่ยนหยุนกล่าวเสียงเรียบก่อนลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งให้ตู้หลงเซิงนั่งกดด่าเขาในใจต่อไป